กับ นึกถึงลูกติดยาติดคุก หัวใจของแม่ก็ หาความสงบสุขก็ไม่ได้ แล้วก็เขียนว่ารักแม่ห่วงแม่คิดถึงแม่ให้แม่ ดูแลสุขภาพในกินข้าวเยอะๆแต่ยามที่อยู่ ปกตินอกคุกแต่กลับเดินหนทางที่ผิด ไม่ได้มาดูแลแม่แต่กลับไปอยู่กับเพื่อน ตกลง จิตสำนึกที่ดี ทำไม มันไปรู้สึกตอนที่มันกำลังหมดอิสระภาพหรือหมดโอกาส แต่ตอนมีโอกาสทำไมเราจึงไม่คิดทำสิ่งที่ดีๆก็ขอฝากไว้บรรดาลูกๆทั้งหลาย แม่จะอยู่สักกี่วันก็ไม่รู้ เกิดท่านล้มปุ๊บปั๊บตายขึ้นมา เราก็เรียกชีวิตคืนกลับมาไม่ได้ ฉะนั้นใครที่มีโอกาสทำอะไรให้กับพ่อ กับแม่หรือผู้มีพระคุณได้ก็รีบทำใช่นะ และญาติโยมที่ยังไม่แก่เกินที่ดูเด็กดูลูกดูหลานก็อย่าเพิ่งเอาเงินทองให้เขาหมดเก็บทรัพย์สมบัติไว้ ส่วนหนึ่ง ถ้าจะให้ก็แล้วแต่แต่ว่าส่วนที่เราต้องการไว้ใช้ ต้องมี อย่าไปขอเขาตอนแก่ เวลาเขาพูดมาที่เราเจ็บช้ำน้ำใจเงินเราเองให้เขาแล้ววันหนึ่งเราไปขอแล้วก็บอกให้ประหยัดหน่อยหรือต้องอธิบายว่าฉันจะไปทำอย่างนี้ฉันจะไปที่นั่นฉันจะซื้ออย่างนี้ ทำไมต้องอธิบายในเมื่อเรามีเงินของเราก็เพราะเราวางแผนชีวิตผิด เราโอนให้เขาหมดคิดว่าเขาจะรักเราดูแลเราไม่เกี่ยวกัน อย่าไปบอกลงความรักของใครเด็ดขาดเก็บไว้ ตราบใดยังไม่ตายยังไงก็ต้องใช้เงินดีกว่าไปนั่งขอคนอื่นเขา นะก็ขอฝากไว้ ก็เอาวิทยุมา ให้ฟังธรรมะเอาเสื้อผ้าเอาข้าวมา6 ลูกด้วยนะ6 ลูกเอามานี้ อ่านหนังสือได้ไหม
ได้จ้ะ
นี่นะ
จ้ะ
นี่อ่านว่าไงจ๊ะ
พุทธ
ฮะ
พุทธพุทโธพุทโธ พุทโธค่ะ
พุทโธนะ
จ้ะ
เอาเดี๋ยวนี้แบมือแบมือแบมือเอาท่องให้ดูหน้านี้ท่องว่ายังไง
บูชา พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบจ้ะ
โยมไม่ต้องพูดสามจบสามจบคือให้ท่องสามครั้ง
จ้าจ้า จ้าจ้า
thank you ที่ถามไม่ต้องบอกนี่
จ้า
<laughs> มันเคยมีประวัติมาแล้วเรื่องนี้
ไป
ต่อไปพุทธังสนัง
พุทธังสรณัง พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ พุทธัง
สังฆังจ้ะ
สังฆังสารนังคัจฉามิ พุติย
ทุติ
ทุติยันติ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ พุท ธังสารนังคัจฉามิ พุติ ยันติธัม
ยัมปิ
ยัมปิ สารนัง
โห เอาชัดๆอย่าไปสาละนางเอาสาระนางไม่ใช่สาสาระนาง
สา สารนัง
ออกเป็นคำสั้นสะไม่ใช่สาสานี่ยาวสะ
สา
สะ
ระสารนัง คัจฉามิ พุติยันติสังฆัง สารนัง
สาระนางไม่ใช่สะ
สารนังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธ ติ
พุทธัง
พุทธัง สารนัง
สาระนางไม่ใช่สาระนาง
สารนัง สารนังคัจ
เดี๋ยวก็กินซะหรอก
สารนังคัจฉามิ
คัจฉามิ ตติ
ตติยันติ
ตติยัมปิ
ติ ยัมปิธัมมัง สา
สาระนาง
ร นังคัจฉามิ
แหม
ต ติ ยัมติติปิ สังฆัง สารนังคัจฉามิ
ต่อไปพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็คือบทอิติปิโสท่องดูดิ
พระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พระพุทธคุณอิติปิโส อิติโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชา
วิชาไม่ใช่
วิชาชา จะละนัง
สารณะ
สารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตะโล
อนุตตโร
อนุตตโร ปุริ สาสะละ
ปุริสธรรม
ปุ ริสธรรม
มะ
มะ สาระ
ทิ
ถิ นัต สะ
สัทธา
สถา เทวะ มุ
มะ
มะ นุ สารนัง
มนุษย์สานาง
<laughs> มนุสา
เดี๋ยวกินจะหรอก
สารนัง
สา
นังสัง
รนังที่ไหนแล้ว สัทธาเทวมนุษย์สานังไปสารนังตรงไหนละโยม
ค่ะ นังไงนะ
ไม่มีสารนัง เทวมนุษย์สานัง
สา เท สารนัง
สานังละตรงนั้น
สานัง
พุทโธ
พุทโธ
ภควติ
ภควติ
ไปฝึกเอานะ
นิกา
โอ้โหโยมนี่แหมเปลี่ยนใช่
<laughs> เปลี่ยนหมด
นี่ขนาดอาจารย์ยังไม่กลับลูกศิษย์เล่นจะขนาดนี้แล้วโอ้โห
นั่นก็ไม่นั้น
เอาทีนี้ฟังธรรมะ
จ้า ฟังธรรมะ
เสียบไฟปุ๊บ
จ้า
เสียบเมื่อไหร่ก็ชาร์จไปทันที
จ้า
ชาร์จโดย auto อัตโนมัติมันชาร์จเอง
จ้า
พอเปิดไปหนึ่งคืนหรือเสียบครั้งหนึ่งคืนพรุ่งนี้เช้าถอดปลั๊ก แล้วก็มาเปิดได้เลยมาอยู่ตรงไหนก็ได้วิธีเปิด แค่นี้พอเปิดก็สวดมนต์ก่อนเลขหนึ่งทำวัดเช้าเลขสองทำวัดเย็นนอกนี้เทศ387ชั่วโมง
อืม อืม
ฟังดู เวลาสวดมนต์จะมีตริงตริงก่อนเนี่ย โยก่อน
โย โสภะคะวาอะระหัง
เสียงใครรู้ไหม
สัมมาสัมพุทโธ
เสียงหลวงพ่อใช่ไหมคะ
เสียงเพราะที่สุดในโลก
เสียงเพราะ หรือทุ้มดี
นะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยะสะภะคะวะโต สาวกสังโฆทีนี้
สัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมัง
เทศ ตั้งแต่เลข 3 ไป ปุ๊บ เนี่ยอัดไว้387ชั่วโมงนี่อย่าไปดึงออกนะนี่สมองอยู่นี่
จ้ะ นะ
เวลาหลักร้อยก็กด3ครั้งหลักสิบกด2ครั้ง1 0หลักสิบถึง 99หลักร้อยก็
ก็ต่อไป ฟังธรรมกัน
กด 3ครั้งกดให้เร็วหน่อยนะถ้าช้าเดี๋ยวอ่านแค่1 2
ถ้าเป็น
จ้ะ
เนี่ย นี่เสียงใครรู้ไหม
ธรรมในแนว
ก็เสียงหลวงพ่ออย่างเงี้ย
การปฏิบัติ
ทำไมจำได้อ่ะ
จำได้ <laughs> ก็เสียงไงเสียงคล้ายกัน
ทำไมอ่ะ คล้ายกันนะ
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ การสำรวม
ก็ผ่านไปเนาะก็อยากเข้า
ด้วยกาย
ไปเลยคนที่พาเข้าไปเขาบอกว่าเข้าไม่ได้ เขาบอกว่า
ครับ ทำไม
ไม่รู้เขาบอกว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ถึงหรอก